สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับผม โอ้ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเขาเจ้าใส่มองครับผม เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งผลงานครับผม โอ้ย ใส่อิหยังสิถืกคักถืกแหน่ มันมีตาว่างบ่นี่ ป๊าดโธ่
เกือบว่าง
เกือบว่าง เฮ็ดได้สิปลดแล้ว มันสิบ่เที่ยงบ่ ยายดำ
ก็เฮ็ดผู้เดียว
แน่
เขาไปราชการเบิดแล้ว
เอ้า บาดนี้เสร็จ บาดนี้
บ่ มันสองด่างนี่เขาบ่ใส่ให้หลาย
โอ้ มื้อนี้เขาลดให้
เขาไปยืนแถว
มื้อนี้ลดให้ เอ้า บ่มีคนมาซอยบ่
มี ครูเตยบ่ทันออกมา
ถ้าพุ่นแล้วล่ะบ่ ถ้าพุ่นแล้วแล้ว
เออ ด่างเดียวก็ยังยืนเฝ้าอยู่นี่
บ่ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วบ่ฮู้
ลูกทีมไปยืนแถวอยู่ปางปู
โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่
ด่างเดียว ด่างเดียวนี่
บ่ ด่างเดียว
เออ เอากะละมังหนึ่ง
เออ มื้อนี้เอากะละมังหนึ่ง มื้อวานได้จักไห
ไหเต็มพอดี ไหหนึ่ง
ป๊าดโธ่ หางานให้ยายดำคักเลย มอง 2 เซนครึ่ง 2 เซนครึ่ง อยู่เฮือนก็มีมองเลิกจังซี่ เอ้า ครูเตยบ่ได้ไปราชการบ่
โอ้ย คนละเขต
บ่ได้ โอ้ <laughs> โอ้ โคราชเนาะ โคราช
เขาสิไปส่งมื้ออื่นนี่ล่ะ
โอ้ พอดีละ โอ้ พอดีละ เดี๋ยวปลดซอย ปลดซอยแม่ใหญ่ ขออนุญาตถ่ายคลิป
ถ่ายลงไปว่าครูเตยปลดมอง
เออ นี่ล่ะ เอาเนาะ เฮาเฮ็ดได้เบิดซุอย่าง ซื้อน้ำแข็งมาเนาะพร้อม ซื้อน้ำแข็งมาอันนี้พร้อม
เออ ใส่ไว้
ตัวนี้ที่มันสด
น้ำแข็ง
ตัวนี้มันสด แต่ว่าของสาวเทียมคือยังบ่ค่อยสด
น้ำขุ่น
บ่
น้ำขุ่นมันสิ
โอ้
โตมันสิแดง
แน่
เปื่อยไว
เบิ่ง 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 อัน ตอ มันสิมากิน
ย่านทั้งตอทั้งแตน
เออ
โอ้ย
มันสิมากิน
เราได้ไปใส่บ่ล่ะครับ
บ่ได้ไปมื้อวาน มื้อวานบ่ได้ไป เพราะว่าอันนั้นหาเรือบ่ได้ ผู้มีเรือหามองบ่ได้ ผู้มีมองบ่มีเรือ
มื้อนี้มันสิเอามาส่งแล้ว โทรมามื้อหั้น
ผู้ใด
มอง ฮะ ไปแพ้ว คนอุบลออกบ้านบ่ได้ โทรหลายมื้อล่ะ
บ่
มันอันน้ำท่วม น้ำไปแต่เฮาไป
บ่ สิมาส่งอยู่ไส
ส่งบ้านเฮานี่ล่ะ
เอามาขายบ่
ขายเส้นนั่นล่ะ
ขายเส้น
พ่อบักเตย เขาโทรมาใส่พ่อบักเตยแต่เช้า
โอ้
เฮือนนี่เพิ่นก็สั่ง แต่ผมไปขอเมียอยู่
ด่างจักบาท
ฮะ
ด่างจักบาท
ก็เท่าไหร่บุก็บ่ฮู้ แต่กี้ก็ฮู้ว่าแต่มันเป็นหัวเนาะ
อ๋อ เขาสู้เขาหยังมาแล้วแม่นบ่
แบบซูก็มี นี่ของพ่อบักเตยนี่มันก็ให้เขาซูมา แบบซูก็มี กับบ้านเฮาก็ใช้แต่ของพ่ออีแพ้วนั่นล่ะ
บ่
เสี่ยวบักดม เออ โทรมาแล้วแต่เดิกพู้นว่า
บ่
สิหาทางออกไปอยู่ จักรถสิแล่นออกได้หรือบ่ อุบลนะ น้ำกำลังท่วม
แต่คันมาฮอดมื้อนี้บ่
มาฮอดมื้อนี้ หว่างน้ำท่วมมันก็ย่างอยู่ มันก็มาเบิ่งบ้านเฮา
บ่แม่นหยังดอก มีคนอยากได้มองอยู่ แต่ว่าหาซื้อมองบ่ได้นะ
ก็สั่งไว้ติ
สั่งไว้ เดี๋ยวสิโทรถามเขา
คันอยากได้ก็ มึงก็โทรมาใส่เอื้อยขำ
เดี๋ยวสิโทร
เพราะว่าเขาโทรมาหา
เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้
เช้า เออ
พอได้ให้เพิ่นเอาไว้ให้จักหัวสองหัว
เออ สิออกมาว่าซั่น
โอ้ ก็คือสิบ่เกินด่างละ 400 เนาะ 300 400
ก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเขาตัดเป็นสองด่างนี่
โอ้
หัวหนึ่ง หัวหนึ่งตัดเป็นสองด่างน่ะ ด่างหนึ่งบ่ค่อยถืกด่างน่ะ
บ่
ถืกอยู่ด่างเดียว ก็ด่างในบักเด่น
เอาเป็นหยัง
ในบักเด่น บักเด่นเพิ่นฝากอ้าวเพิ่นไป บ่ อันหนึ่ง โอ้ บ่ทันแล้วอยู่ กูว่ามันบ่ง่ายเท่ามึงซื้อ กูว่าได้ 10 ขีด
อ๋อ
ซื้อเป็นกิโลง่ายกว่า
ซื้อปลานี่บ่
เออ ก็ปลดแล้วเนาะ
โอ้ ต้องย่างมาปลดมาหยังอีกเนาะ
เออ ซอยกันลุ่มอยู่กับเมียเพิ่น
อ๋อ
ลุ่มหมดบ้านแล้วเนาะ เขาก็ใส่หมดบ้าน
ถืกกันเบิดบ้านได้นี่ แม่น ผู้ใดก็ไปใส่ คันไปใส่ซ้านี่คือบ่มีหม่องใส่
แม่น น้ำบกหมดก็คือเซาได้
หว่างมื้อวานนี่หลบไปประมาณบ่าย 2 เตรียมมองเตรียมหยังแล้ว บ่มีเรือเสย บอกว่าไปบ่ได้เด้อว่าซั่น บ่มีเรือ นี่ปลาตัวนี้มันสด มันสดนี่ว่าสิเอาตัวนี้ล่ะนี่ ว่าสิซื้อจัก เขาขายโลจักบาทบัดนี้
ในนี้บ่ขาย
ฮะ
ในนี้บ่ขาย
บ่ขาย
ในแม่บักเทน เออ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ด
ตัวนั้นมันบ่สด อ้าว ตัวนั้นมัน
เพิ่นอยากได้ไปให้
มันออกเน่าๆ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดไปส่งแม่มันอยู่อุบล
อ๋อ ตัวนี้นี่ บ่ เพิ่นว่าสิซื้อเอาไปทอดนะ ก็เห็นว่ามันสดก็เลยว่า
เออ ไผก็สิทอด คนอยู่บ้าน
ของเฒ่าแก่
คือจะบ่ให้เราบ่
เออ
ฮะ
บ่ให้เราไปทอดบ่
เอาไปทอดได้อยู่ แต่ว่าสิเอาไปหลายบ่ได้ เพราะว่า
บ่ได้เอาไปหลาย บ่ได้เอาไปเบิด เพิ่นสิเอาไปไว้จักโล 2 โลซั่นนะ
บ่ถึงโลเอาดอก ปลานี่เบาแฮงแท้
เดี๋ยวเอาตัวสดๆมันนะ เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปทอด โอ้ย อันนี้มันมากินไอ้ต่อ อันตรายเด้อนั่น ผู้เตยนั่น อันตรายเด้อนั่น มับโลดได้นั่น เทิงๆนั่น เบิ่งๆ สามโตสี่โต
อยู่กับซุ่มเอาต่อไปไว้สวนม่อน กูเข้าบ่ได้ กูบ่หาญเข้าเนาะ ต่อเจ็บบ่เรือหล่น
เออ ห่วย ทั้งปลดปลาทั้งระวังต่อพุ่นได้ดี
มันเหาะ อันนี้นะ มันมาในกิน
ถืกคักถืกแน่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ก็ได้หลายคนอยู่ เหมือนแม่อีหน่อยก็เฮ็ดจั่งใด๋กูสิปลดแล้ว
มื้อวานนี่ใส่จักด่าง
สาม
มื้อนี้สอง
มื้อนี้สอง เขาสิไปโคราชมื้อแลง
อ๋อ เขาก็เลยบ่สร้างงานไว้หลาย
เออ ว่าสิให้เขาเอาไปใส่ เอามาไว้ให้อยู่ มันสิขาดมื้อเนาะ
เออ
เพิ่นสิไปส่งเต้ย
เออ เออ เออ
ไป ว่าให้เอาไอ้เครื่องตัดหญ้าไปนำ พอใน
ครูเต้ยคือบ่ขี่รถไปเอง มีใบขับขี่แล้วบ่
มีหมดแล้วผมเอารถไปแล้ว
บ่
ถ้าพี่จะเอารถ
บ่มีรถใช้ โอ้
คันไปก็ได้ไปรถไฟ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ฝากไว้เฮือนอาจารย์ทางพู้น สะดวกที่สุดก็คือรถไฟล่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ไปฮอดคือเก่า
แม่น ง่าย สะดวก
สะดวก นั่งคิวไปก็ได้
<laughs>
บ่มีอันตรายอีก
นอนไปก็ได้เนาะ ขี่รถไฟ
นอนไปก็ได้ สะดวก
แม่นอยู่ ก็บ่แพงนำ ปลอดภัยพร้อม
ปกติไปหมดปีหมดชาติ ไปรถไฟ ลูกเพิ่นเป็นครูอยู่โคราช
อดเอาติ บ่เป็นหยังดอก คันไป ขี่รถไฟเอาก็ได้ อดเอา
มันก็ 2 ปีหนึ่ง
2 ปี 3 ปีก็ย้ายได้ละ แม่น 3 ปีบ่
บ่ ครูเต้ย ตะกี้ 4 ปีพุ้น
บ่ สุภักดิ์นี่ 3 ปีใด
ตอนนั้นเขารอง ผอ.
รอง ผอ.
บ่แม่น ไอ้นั่นแหม ตั้งแต่เป็นครูแต่แรกแหม
อ๋อ ตอนนั้นเขาเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่แล้วครับ
บ่ เปลี่ยนใหม่แล้ว
ตอนนี้ 2 ปี
ตอนนั้นสุภักดิ์นั่น 3 ปี ยังย้ายลงมาคืนมาได้ ย้ายมาศรีสะเกษได้
4 ปี เกรดเก่า คือเมียบักม่วน เมียตำรวจม่วน
แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว สองบ่
สอง
แสดงว่าสุภักดิ์นี่สองก็สิลบมาเทื่อ
ตัวนี้เพิ่นไป อันนี้เพิ่นปีกว่าหนึ่ง
เออ นั่นน่ะ เดี๋ยวก็มา
ไปมาบัดใดก็ อันกูก็บอกว่า บ่ต้องเอารถมาดอก มันเปลืองน้ำมัน ขี่เครื่องบินมาเลย
เออ มันก็ขี่เครื่องบินมาตั๊ว
เออ มันก็ขี่แต่เครื่องบินมา อันตรายก็บ่หลายว่า บ่คือเฮาขี่รถเนาะ มันไกลเนาะ
เออ แม่น แม่น
ขี่เครื่องบินมาลงกรุงเทพฯ จะค่อย
โอ้ย ต่อก็หลาย
ไฟมาก็ได้
เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง มันบ่มีตาว่างเลยเด้นี่ ต่อก็หลายนี่
ต่อมาต่อ
ทั้งถอดปลา ทั้งระแวงต่อ
มันถืกกินปลามันก็มา
โอ้ แม่นอยู่ ของสด มันมาของสดสิละ
ปลาไอ้เวลาน้ำบกมันก็ยังไปตกเนาะ
แม่นอยู่ มันจั่งใดมันจั่งถืกคักถืกแน่แท้
ถืกด่างเดียว เมื่อวานถืกสามด่าง
มันลมอวยบ่
บ่
หรือจั่งใดมัน
น้ำบก น้ำบก
โอ้ น้ำบก ปลามัน
มันบ่แม่นสิได้ตลอดได้ จักหน่อยมันก็หมด
นาทีบ่เกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหรอก นี่บ่เกินนี่ดอก
คันบ่ฟ้าวก็
แม่น มันต้องฟ้าว
เขาหมดเวลาเขาก็บ่ถืก เขาก็หนีไปไผไปมันเนาะ ไปหาห้วย
แม่นอยู่ ก็หาพุ้นละ ห้วยเหนือ ห้วยใต้ไปพุ้นละ
เออ
อันนี้นี่ กุดใต้นี่ถืกบ่
ถืก พ่อใหญ่อ่อนละมื้อนั้น มองหาด่างปลดหมดคุ้ม
แสดงว่าทั้งล่างนี่ถืกเบิด
ถืกหมด ต้นน้ำแทงนี่เขาหามขึ้นก็บ่ได้คือกัน หมดบักม่วนหมด
โอ้ บ่อึดบ่อนใส่ติซั่นน่
ะ เออ บ่อึด
คันบ่ไปใส่ทางพี้ก็ไปทดน้ำแทงก็ได้
เออ ทดน้ำแทงก็ถืกแฮง
โอ้
ใส่แต่มื้อละสามด้างก็สิไห้
<laughs> เว้าหยังสามด้าง เอาแต่สองด้างนี่ก็พอแล้วมั้ง
เออ สิไห้ตั๊ว เอามื้อเดียวมันก็ขอนกะละมังไปเลย เออ ด้างเดียวนึง
ตัวนี้นอกน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งใส่ เพราะเวลาเฮาแหวง แหวงง่าย
เอา ตัวนี้ล่ะมันสดดี เอาน้ำแข็งใส่สิ แต่ว่าตัวนี้คือยังสด แต่ของยายเทียมคือยังออกสี
เป็นในน้ำคือกัน
สงสัยคือสิถืกอันนั้น คือสิใส่ตั้งแต่เว็น เออ ใส่แต่เว็น
แต่พ่อใหญ่เทนไปใส่แต่บ่าย 1 เนาะ
โอ้
แล้วก็ย่านหนาวแล้ว
เออ ลาวบ่มีเรือ
ก็ใส่
เออ
อันนี้ลอย
เอา คลิปนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนพี่น้อง <laughs> จากลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม